สวัสดีค่ะ ดิฉันนกศุภลักษณ์พินิจจันทร์เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ JC iMart ลำดับที่ 143 สาขาเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีค่ะ รู้สึกประทับใจกับระบบของ JC iMart ค่ะ ช่วยทำให้ธุรกิจขยาย และอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ ข้อดีของการเปิดแฟรนไชส์สามารถกระจายสินค้าไปได้เยอะกว่าร้านค้าปกติที่เราเคยมีอยู่ สิ่งดีๆเข้าสู่ชุมชนค่ะ แนะนำค่ะว่าดีค่ะ ตัดสินใจมาไม่ผิดพลาดแน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะมีระบบรองรับที่ดีค่ะ JC iMart สาขาลพบุรีลำดับที่ 143 ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ทุกสายงานที่สนใจเปิด iMart ทางเรายินดีให้คำปรึกษาและแนะนำค่ะ